สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง bkhcmoph วันนี้เราจะมาดูการส่งรายงานโรคที่ต้องเฝ้าระวังทางระบาดวิทยา หรือ D ห้าศูนย์หก โดยการส่งผ่านระบบ Mitnet ของโรงพยาบาลบางแก้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าระบบ ล็อกอินให้เรียบร้อย คลิกเลือกคนดำ ข้อมูลประชากร เลือกรายงานระบาดวิทยา โปรแกรมปรากฏขึ้นมา เลือกวันที่ผู้ป่วยมารับบริการ เช่น วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กดประมวลผล ระบบปรากฏสรุปจำนวนผู้ป่วย พบวินิจฉัยกี่คน กดโอเค รายชื่อผู้ป่วยก็จะแสดงขึ้นมาทั้งหมด ระบบก็จะแสดงแถบสี เช่น สีขาว ข้อมูลที่ต้องส่งสีเทา ข้อมูลที่ไม่ต้องส่งเข้าระบบสีเขียว ส่งข้อมูลแล้วสีแดง ส่งข้อมูลซ้ำ สีเขียวเข้ม บรรทัดที่เลือก ทำการเลือกข้อมูลเพื่อส่งเข้าระบบ กดสร้างแฟ้ม Excel เลือกไฟล์ต้นแบบคือ อาร์ ห้าศูนย์หก กดใช้ไฟล์ต้นฉบับ กด Yes เพื่อเปิดโฟลเดอร์ที่เก็บแฟ้มข้อมูล ข้อมูลผู้ป่วยจะปรากฏในหน้า Excel ข้อมูลต่างๆ สามารถทำการแก้ไขให้สมบูรณ์ได้ในไฟล์ Excel แล้วกดบันทึกใหม่ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ให้กลับมาเปิดโปรแกรมรายงานระบาดวิทยาอีกครั้ง เพื่อทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นระบบรายงานโรคที่ต้องเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาดิจิทัล ห้าศูนย์หก ของกรมควบคุมโรค คลิกอัปโหลด เลือกไฟล์ที่บันทึกไว้ล่าสุด กดส่ง อี พี ดี อี เอ็ม จากนั้นเข้าระบบรายงานโรคที่ต้องเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาดิจิทัล ห้าศูนย์หก ของกรมควบคุมโรค เลือกรายงาน D ห้าศูนย์หก เพื่อดูข้อมูลที่ส่งเข้ามาจากระบบ Mitnet ของเรา เมื่อมีหรือปรากฏข้อมูลผู้ป่วยครบตามจำนวนที่ส่งมาถึงเป็นอันสิ้นสุดกระบวนการ เมื่อส่งข้อมูลสำเร็จไฟล์ Excel ก็จะแสดงคำว่า complete ในคอลัมน์หลังสุดของข้อมูล แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ โปรแกรมของเรายังสามารถอัปโหลดไฟล์เพื่อลบรายการได้ด้วยนะ แค่เปลี่ยนจากคำว่า complete เป็น delete ในไฟล์ Excel แล้วอัปโหลดไฟล์ขึ้นระบบอีกครั้ง สวัสดีค่ะ